เด็กผู้หญิงใฝ่ฝันจะเป็นฮีโร่ เรื่องราวเริ่มต้นที่เดฟ เด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดา ที่ชอบอ่านการ์ตูนฮีโร่ เขาตั้งคำถามว่าทำไมไม่มีใครในโลกจริงเป็นฮีโร่บ้างนะ ทั้งๆที่ก็สามารถใส่ชุดออกไปช่วยคนได้ เดฟเลยสั่งชุดฮีโร่ออนไลน์เป็นชุดสีเขียวเหลืองเรียบๆ วันหนึ่ง เดฟตัดสินใจออกไปช่วยคนจริงๆ ครั้งแรก เขาได้เข้าไปห้ามโจรที่กำลังขโมยรถ ผลคือเขาโดนแทงและถูกรถชนจนได้เข้าโรงพยาบาล กลายเป็นว่ามีเหล็กฝังอยู่ในตัวเขา เส้นประสาทบางส่วนไม่รู้สึกเจ็บอีกต่อไป โอ้โห แม้จะเจ็บแทบตายแต่ก็กลับมาสู้ต่อ เขาช่วยวัยรุ่นที่โดนแก๊งรุมที่หน้าร้านสะดวกซื้อ และมีคนถ่ายคลิปไว้จนกลายเป็นไวรัลในเน็ต ทำให้กลายเป็นฮีโร่ดังในโลกออนไลน์ ในขณะเดียวกันเราได้รู้จักกับ Big Daddy และ Hit Girl คู่พ่อลูกที่ฝึกหนักและเก่งมาก Big Daddy มีอดีตเคยเป็นตำรวจแต่โดนสั่งใส่ร้าย เพราะแฟรงค์ดามาโกเจ้าพ่อมาเฟีย ส่วนลูกสาวมินดี้ก็โตมากับการฝึกหนัก ลูกชายของแฟรงค์ชื่อคริสดามาโกอยากเข้าไปสืบ เลยปลอมตัวเป็นฮีโร่แล้วตีสนิทแถมยังพาไปเจอพ่อตัวเองจนโดนหลอกเข้าแผนจับของบิ๊กแดดดี้ บิ๊กแดดดี้โดนจับและถูกไฟคลอกตอนถ่ายทอดสดทางเว็บแต่ก่อนเขาตายเขาบอกให้ฮิตเกิร์ลล้างแค้นต่อให้ได้ สุดท้ายฮิตเกิร์ลบุกช่วย และได้บู๊กันระห่ำสุดๆ Kick Ass กับฮิสโกบุกไปถล่มฐานของแฟรงค์ดามาโก ฮิสโกได้ใช้ความเร็วอาวุธอัดพวกมัน มาเฟียกระเจิง ขณะที่ Kick Ass ใช้ jetpack ติด missile ยิงใส่ศัตรูสุดโหด และสุดท้ายก็ฆ่าแฟรงค์ได้สำเร็จ หลังจากเรื่องราวจบลง เดฟเลิกเป็นฮีโร่ และมินดี้ก็ยังย้ายไปอยู่กับผู้ปกครองใหม่ เพื่อใช้ชีวิตนักเรียนปกติแต่ก็แอบซ้อมต่อ ส่วนริดมิดที่รอดก็เตรียมจะกลายเป็นวายร้ายเต็มตัวในภาคต่อไป